สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเมนูเนื้อกันแล้วนะครับ ก็มีคั่วกลิ้งเนื้อนะครับ ซึ่งก็ต้มเนื้อใบชะมวงนะครับ อันนี้วัตถุดิบของเรานะครับ ก็มีเนื้องัวครับ เป็นงัวที่เราหุนมานะครับ ซึ่งก็เครื่องแกงกับกะปินะครับ ซึ่งก็มีใบมะกรูด พริกอ่อน ข่าอ่อนนะครับ เราจะเอาเนื้อนะครับ ใส่กระทะรวนกันก่อนนะครับ รวนให้น้ำเนื้อมันออกเลยนะครับ เราจะรวนๆ แบบนี้ครับ รวนไปเรื่อยๆ ให้น้ำเนื้อออกสักระยะหนึ่ง ซึ่งก็ใส่เครื่องแกงนะครับ ผัดเครื่องแกงกับเนื้อให้เข้ากันนะครับ ใส่ลาวไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะครับ ซึ่งเราตามด้วยข่าอ่อนที่เราฝานเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ผงชูรสไปนิดนึง อันนี้เป็นใบกรูด พริกชี้ฟ้า พริกอ่อนนะครับ ใส่ไป เราผัดไปสักระยะนะครับ ผัดให้มันแห้งนะครับ เหมือนจะกลิ้งได้นะครับ ซึ่งเราก็โรยใบกรูดนะครับ จัดนะครับ หรอยเลยครับผม